วันนี้เราจะส่งไอเตาน้ำมันนะครับ อันนี้พร้อมพร้อมส่งของวันนี้เลย อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ เป็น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 ตัวสูงนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่มันมันเท่ากันกับตัวนี้ครับ แต่มันจะเป็นตัวสูง แล้วก็ อันนี้ก็คือชุดพัดลมของมันนะครับ พัดลมก็จะอยู่ในกล่องนี้เลย ก็เป็นพัดลมอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ตีนมันเราก็จะใส่ยางแบบนี้ให้ นะครับ อันนี้คือยางสำหรับรองตีน มันพอใส่ยางแล้วมันจะมันจะไม่มีเสียงดัง แล้วก็มันจะจะนิ่งด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำมันของมันเหมือนเดิม นะครับ ฝามัน ฝามันก็จะเป็นฝาเกลียวรุ่นนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวต่ำ นะครับ ตัวต่ำก็เหมือนกัน ความเท่าเทียมความความกว้างของมันเหมือนกันนะครับ กว้างกว้างตรงเนี้ย ตรงนี้กว้างสามสิบตัวนี้ก็สามสิบแล้วก็รวมมาที่ถังมันก็ห้าสิบนะครับ ก็กว้าง กว้างเท่ากันแต่ความสูงไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าราคาก็ไม่เท่ากัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี้เป็นตัว ราคาประหยัด สำหรับใครที่ว่าแบบทดลองใช้ไม่เคยใช้หรือว่าอยากจะใช้ตัวราคาประหยัดสำหรับในบ้านเรือนทำกับข้าวทั่วไปก็คือชัวร์เลยตัวนี้สบายเลย ก็ราคาประหยัดถูกกว่าเยอะเลยตัวนี้ นะครับแล้วก็เป็นชุดพัดลมเหมือนกันนะครับเป็นถังมันแบบนี้ตัวนี้ นะครับถังมันไม่ใช่เกลียวครับก็ถังมันทุกตัวก็ยกออกได้ ครับยกออกได้ทุกตัวเลยถังมันตัวนี้ก็ยกออกได้นะครับ ตัวนี้ชุดพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็จะ เอาที่วางหม้อมาใส่เลย ก็ที่วางหม้อเราก็จะให้ไปเหมือนกันนะครับ ก็จะให้ที่วางหม้อแบบสำเร็จรูปลงไปเลยตัวนี้ แล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเตาจรวดนะครับ เตาจรวด เตาจรวดที่ส่งวันนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ อันนี้ก็ส่งวันนี้เหมือนกันเตาจรวด ครับ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นท่อสี่นิ้วเลย ท่อสี่นิ้วสูงก็ประมาณสักสี่สิบสาม สี่สิบสี่เซนจากพื้น ตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้เป็นตัวลิ้นชักนะครับลิ้นชักดึงออกไปนี้ได้เลยสำหรับเทขี้เถ้าอะไร จุดไฟในนี้เลย จุดไฟไฟติดแล้วก็เราใส่เข้าไปในนี้เลย ครับใส่อันนี้แล้วก็ อัดไม้ฟืนก็ตามนี้เลย ไม่ต้องอัดแน่นไม้ฟืน อัดพอประมาณไม่กี่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ไฟก็จะขึ้นบนตรงนี้เลยก็อันนี้ก็ตั้งได้หม้อยี่สิบสี่ก็จะลงไปข้างในนี้เลย ตั้งลงบนนี้เลยหม้อยี่สิบสี่ถ้าหม้อใหญ่ก็ตั้งบนนี้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าหม้อใหญ่เกินก็ไฟมันอาจจะไม่พอนะครับ ถ้าหม้อยี่สิบสี่หม้อสามสิบมันได้อยู่ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนกับเหมือนกับพวกเนี้ย แต่ว่าจะมีฝาปิดตรงนี้ นะครับ จะเป็นเหล็กแผ่นปิดตรงนี้ แล้วก็ ถังมันก็จะดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นถังแบบทรงกลมแบบนี้เลย แล้วก็ก๊อกมันก็จะอยู่ตรงนี้เอียงเอียงแบบนี้ ก็มีที่ติดที่ติดเอ่ออะแดปเตอร์เปิดพัดลมตรงนี้นะครับ ก็ฝามันมันนี้ก็ดีเหมือนกัน มันเปิดง่าย เปิดง่ายปิดง่าย แล้วก็พร้อมพัดลมพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็มีตีนยางเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ ก็จะใส่ไปให้นะครับ ก็อันนี้ก็คือลูกค้าโอนเร็วชุดนี้ โอนเร็วแล้วก็ส่งวันนี้หมดเลย นะครับ อันนี้ตัวสูง อันนี้ตัวตัวต่ำ แล้วก็ไอ้นู่นเป็นรุ่นประหยัด ไอ้นู่นเตาจรวด นะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักได้สั่งได้เลย ทักได้สั่งได้นะครับ ทักได้สั่งได้เลยใครสนใจ โอเคครับ